ตึ๊ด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 ผักอีเลิดปลูกไว้ อยู่แจเฮือน เก็บไปใส่อ่อมหมูกันนะ ผักผักปลอดสารนะฮะ ปลอดสารปลอดฉี่ด้วย เก็บเอาผักอีเลิดก่อน ส่ำนี้ก็พอ ไปรวมกับผักอื่นๆนำ จึงชึบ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  กับอะไร ใบมะกรูด มะกรูดปลูกไว้ จะไปล้างน้ำอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพามากิน เฮ็ดอ่อมหมู ตื่นยามมื้อเช้าบ่ทันได้อาบน้ำ ตำเครื่องแกงก่อนนะครับ พริกแห้งกับกระเทียมธรรมดา ใส่เกลือนิดหน่อย ตำง่ายๆ อ่าเนี่ยเครื่องปรุงเตรียมมาแล้ว ผักหาเอาในตู้เย็นเท่าที่มีเหลือครับนี่เก็บมาเอง ผักอีเลิดปลูกไว้ ก็มีหมูอยู่ประมาณ สองสามขีดนะครับหมูหมักเอง ใส่ตะไคร้ ลงไปจักหน่อยนึง เหลือไว้นิดนึง เอาไว้ใส่หม้ออ่อมนำ อ่าตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือดแล้ว ฟึบ อันนี้สูตรแล้วแต่ สูตรไผสูตรมันมักแนวใดก็ใส่ลงไปนี่สูตรแซ่บอยู่นี่ครับ จุ่มสากลงไปพร้อม จุ่มสากบ่พอ ล้างครกด้วย นี่แหละครับสูตรความแซ่บ น้ำเดือดแล้ว ต่อไป ใส่เครื่องนะครับนี่ลูกโดดไผมัก <coughs> หอมแดงก่อน ตะไคร้ก่อน <coughs> ว้า ใบมะกรูดนี่ฉีกเอาเด้อเวลาน้ำเดือด ถึงจะหอม ฉีกใบมะกรูด ฟับ เสร็จแล้ว กำลังหอม ใบมะกรูดต้องฉีกเอา <coughs> ปรุงเครื่องก่อน ปลานิดหน่อย ผงชูรส อันนี้ปรุงเครื่องนะครับ แซ่บหรือเปล่าอ๋อแซ่บแล้ว <coughs> โอ้ย หลังจากนั้น ใส่หมูลงไปเลย แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่สูตร บางคนก็สุกหลายบางคนก็สุกน้อย ก็น้ำจงเลียงมันนี่ ใส่ลงไปเลย สมุนไพร สำคัญผักอีเลิดนะฮะที่เราปลูกเอง ล้างอย่างดี เราเดือดจังไหมแค่นี้ครับเรียบร้อยครับอ่อมหมูง่ายๆ ปกติต้องใส่ผักชีลาว เดี๋ยวหอมผักชีจะเอาใส่บ่มีผักชีลาว หมูเหลือจากหมากินเมื่อคืนนี้ มาครับ ใส่เกลือใส่นี่แล้ว ปลาแดกบ่ต้องใส่เด้อ ปลาแดกไม่ต้องใส่นะฮะ อ่าขั้นตอนสุดท้ายพอแล้วหมูสิ ใส่ลงไปเลยผักชีหอมแล้วแต่ผู้มักบางคนก็บ่ใส่ มันบ่มีผัก เลยได้เอาผัก ที่มีมาใส่ เสร็จเรียบร้อยครับอ่อมหมู อ่ากินนำกันครับพี่น้องมาครับ